ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้นะคะ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ที่บริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงมูลอำเภอท่าคันโทค่ะ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรมให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา
ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท
นายสิริรัตน์ชุมอุปการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวอำเภอท่าคันโท ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด ได้แก่ พยุง กระบาก ยางนา แดงขี้เหล็ก สะเดา ตะเคียนทอง รัง และไม้แดง รวมทั้งสิ้นจำนวน 4,000 ต้น บริเวณวัดภูเขาน้อย และบริเวณป่าสงวนแห่งชาติดงมูล พื้นที่บ้านกุงเก่า ตำบลกุงเก่า ตำบลท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมเนื้อที่ 20 ไร่ เพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ และเสริมสร้างความเข้าใจให้หน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ และเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกป่าและดูแลรักษา รวมทั้งเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรมให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา ภายใต้ระบบการจัดการพื้นที่กับภารกิจของหน่วยงาน และการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาชน
เป็นหลวงปู่ของที่ทาง กรมไข่โตเป็น ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่ของพิธี รับบุญต้นไม้ที่เราปลูกวันนี้จะต้องเจริญเติบโตนะครับ เป็นบรรยากาศของพิธีบวชฝ่าย ฆราวาสนั้นก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านสิริรัตน์